ช่วงเกร็ดความรู้กับกบนอกกะลา อาจารย์ผู้สอนคือหัวใจสำคัญต่อการศึกษาจะดีสักแค่ไหนหากอาจารย์และผู้เชี่ยวชาญด้านการบินในระดับสูงคือคนเดียวกัน สาขาการบินมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ได้เชิญสุดยอดกัปตัน พนักงานต้อนรับในระดับ First Class มากชั่วโมงบินในสายอาชีพมาถ่ายทอดประสบการณ์ และเพิ่มเติมความรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นในสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อเตรียมความพร้อมสู่สายอาชีพกับสายการบินชั้นนำในอนาคต
คือจริงๆ แล้วข้อดีเนี่ยหลักๆ จะมีอยู่ 2 อย่างนะคะ การที่ผู้เชี่ยวชาญมาเนี่ยเราจะบอกเขาได้เลยว่าข้อดีของเขาคือ 1 2 3 4 5 แก้ไขให้ถูกจุดมันจะไปได้รวดเร็วมาก จุดที่ 2 ก็คือว่าน้องๆ ผู้สมัครส่วนใหญ่เนี่ยไม่ทราบเลยว่าสายการบินต้องการอะไรคุณสมบัติแบบไหนในตัวผู้สมัคร เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถนำเสนอสิ่งที่ถูกต้องได้ การที่มีกรรมการมีผู้เชี่ยวชาญมาบอกเขาโดยตรง เขาจะสามารถทราบว่าเขาจะทำตัวแบบไหนให้เป็นผู้สมัครที่ใช่ที่สุดในสายตาของสายการบิน
สนับสนุนโดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพ